สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวกระจกหลบจ่า ที่สามารถมองเห็นได้นะ เนี่ย ผมก็เอ่ออย่างแรกเลย ตัวเนี้ย เราต้องมีตัวนี้ก่อน ตัวบูทเนี่ย สองข้าง สองข้างเสร็จมันจะมีกิฟด้วย เป็นกิฟเกลียว เป็นเกลียวละเอียดนะ เป็นเกลียวเบอร์สิบ ปกติกิฟเดิมเนี่ยที่มันติดอยู่กับตัวเนี้ย มันจะเป็นกิฟ เกลียวปล่อย แล้วก็เปลี่ยนกิฟสองข้าง อ่ะซื้อผมซื้อจาก Lazada มาเนี่ย ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท คู่หนึ่งนะ แถมกิฟมาด้วย แล้วก็ใส่เรียบร้อย เราแทนกิฟเก่าไปเสร็จแล้วก็เอาเนี้ยไข ไขเสร็จปุ๊บ เราก็เอา กระจกปลายแฮนด์ครับ อันนี้ผมใช้เป็นกระจกปลายแฮนด์ของไอ้เนี่ย Power Racing มันเป็นของเก่านะ เป็น ผมใช้มาสักพักแล้ว คราวนี้แต่ก่อนมันผมใส่ปลายแฮนด์ตรงนี้ เนี่ยประมาณเนี้ย อ่า คราวนี้ผมจะเอามาติดตรงนี้ ส่วนมากที่เขาติดกันนะ เขาจะติดกันแบบนี้ ทรงก็จะสวยๆแบบเนี้ย แหลมๆ แต่ มันก็ยังมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ ผมเลยจะติดแบบ เอ้า ก็จะประมาณนี้ ผมว่ามันก็สวยดีนะ อย่างแรกเราต้องคว้าน คว้านตรงนี้ก่อน ใช้สว่านเนี่ย คว้านรูเนี่ยครับ ซูมเห็นไหม อ่ะ ดูเอาแล้วกันนะ เห็นไหมน่าจะเห็น เนี่ย คว้านให้มันกว้างกว่าเดิม ปกติมันไม่กว้างขนาดนี้นะ ผมใช้สว่านคว้านให้ เกลียวน็อตเบอร์สิบเนี่ย สามารถเข้าไปได้ เนี่ยมันจะพอดี ไอ้ตัวเนี้ยมันจะติดอยู่กับตรงนี้ เนี่ย แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใช้มือเดียว <coughs> มันก็ต้องถือกันอย่างนี้แหละ <coughs> ไม่เข้า อ่ะ <coughs> เนี่ยครับ มันก็จะ ติดอยู่ตรงนี้ อันนี้แล้วก็เสียบ เสียบเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม เอาน็อตร้อยเลย โอเค เดี๋ยวผมจะร้อยน็อต แล้วคราวนี้ มาดูกันว่า มันจะมองเห็นไหมนะครับ โอเคครับ โอเคครับ <coughs> อันนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ มันก็จะประมาณเนี้ย เนี่ย ถามว่ามองเห็นไหม มองเห็นนะ ใช้งานได้อยู่เลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย มองเห็นรถข้างหลังเลย ก็ ถ้าถ้าคิดว่าติดไป เราก็ขยับ เราก็เลื่อนเอา ลองหามุมสายตาของเรา เนี่ยครับ ถือว่าใช้ได้นะ สมมติว่ามือบังอะ สมมติว่ามือบังใช่ไหม เราก็ขยับกระจกขึ้นไป เลื่อนเอา ก็ดีอยู่นะ ถือว่าดูได้ เนี่ยครับ ก็ลองดูเอาเนาะ เนี่ย ไม่ได้ก็ขึ้นไป นี่ครับ มันก็จะทรงประมาณนี้ เออ ผมลืมบอกไปว่า ตัวเนี้ย <coughs> ผมก็เจียออกนะ ผมก็ใช้ เนี่ย คว้าน คว้านรูตรงเนี้ยครับ เดี๋ยวจะเห็นไหม เนี่ย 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 มันจะซูมไหม อ่ะเนี่ย เราต้องคว้านรูตรงนี้ด้วยนะ เพื่ออะไร เพื่อ เพื่อกระจกมันจะได้หมุนอิสระขึ้น อย่างเงี้ย ลงได้ต่ำ ขึ้นได้สุด ซ้ายได้อีก ขวาได้ เห็นไหม แต่ถ้าเราไม่คว้านเนี่ย ฝั่งเนี้ยผมยังไม่ได้คว้านนะ มันจะได้แค่นี้ ปรับได้แค่นี้เลย เนี่ย ซ้ายก็ได้แค่เนี้ย ขวาได้แค่เนี้ย แต่ถ้าเราคว้านเนี่ย ดูนะ มันลึกเลยเห็นไหม มันเปลี่ยนมุมมองได้กว้างขึ้น ลง เห็นไหม มันก็คว้านออกตรงนี้นิดนึง เนี่ยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาฝั่งซ้ายไปคว้าน ก็ใช้แบบพวกสว่านคว้านก็ได้ครับ ประมาณนี้ ก็มันจะได้ทรง ถามว่าทรงมันก็ยังสวยอยู่นะ เนี่ย มันก็ไม่น่าเกลียด เหมือนว่าถ้าไม่ชอบเราก็มามุมเดิมที่เขาติดกันนี้ก็ได้ เนี่ยก็สวยอยู่นะ ก็แนวดี ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ ทรงข้างหน้านะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ถือว่าก็รับได้นะ ไม่น่าเกลียด เนี่ยครับ ลองดูทรง อืม ได้อยู่ โอเคครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมคลิปจนจบ ก็อะไรเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆก็ อันนี้พ่อผมก็ <laughs> ช่วยทำให้นะ ช่วยเจียร์ให้ ช่วยอะไรให้ ก็ถือว่าซื้อมาใช้งานได้ เราก็ อันเนี้ยกระจก ถ้า ถ้าไม่คิดราคากระจก ผมซื้อมาประมาณสี่ร้อยกว่าบาท แต่ซื้อมานานมากแล้ว แต่อันเนี้ย ไอหัวที่ผมบอกอะแดปเตอร์ตอนแรกอะ คู่ละสองร้อย ก็ตีสักประมาณหกร้อย อืม แต่สามารถดูได้นะ บางที่กระจกหลบจ่า โห เกินหกร้อยก็มี แต่ดูไม่ได้ มองไม่ได้ มันก็ไม่มีความหมายอะ ซื้อมามันก็เสียดายตังค์เปล่าๆก็ลองมาทำกันดูครับผม ก็สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันมาได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ